ใบบุญโตแล้วค่ะใบบุญเดินได้แล้วแล้วก็รดน้ำต้นไม้ให้อยู่เนี่ยย่าทวดอยู่ เออเออเก่งมากลูก สุดท้ายก็ทำ เล่นเปียกอีกแล้วฮะ ไหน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  ไหนน้องยูกิไหนน้องยูกิเอ๊ะ ไอ้น้องยูกิคะ เอ๊ะยูกิอยู่ไหน ไป รดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้เก่งจังเลย เออเดี๋ยวก็รดน้ำต้นไม้ ที่อื่นบ้างดิลูก ที่อื่นบ้างเร็ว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  ไปบุญ ไปบุญจ๋า เดี๋ยวมันน้ำมันเยอะลูกไป ที่ตัวอื่นบ้างเออที่ตัวอื่นบ้าง เร็ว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  นี่ยูกิ คนนี้คือยูกินี่ หน้ากลมบกเลยตอนนี้ <laughs> กลมบกบกเลย เอ๊ะ ดูก็ทำหน้าจีเอ้ย พี่ใบบุญก็ไม่สนใจน้องเลยฮะ ใบบุญจ๋า ใบบุญจ๋า มีความใส่ใจมากใบบุญเนี่ย เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับอะไรชอบหมด ถ้าพุ่งน้ำแรงๆเปิดน้ำแรงๆนี่ฮ่าๆเลยล่ะหัวเราะคักคักคักเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ไอ้บุญ เจ้าเอ๋ ดูเขาดูมุ่งมั่นมาก Baby shark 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 Baby shark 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 Baby shark Baby shark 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 Baby shark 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 Baby shark อายุกิสนใจเหรอ Baby shark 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 Baby shark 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 Baby shark Baby shark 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 Baby shark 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 Baby shark เฮ้เก่งจังเลย รดน้ำให้รดแต่ตรงนี้แหละค่ะ <laughs> ไม่ไปที่อื่นเลย